ที่ไหนอะ
ไหลไหลแล้วแบบเดินไปทั่วจังหวัดอะ ไปไหมเพื่อน
เดินเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปขับรถกูขับรถขับขับรถตามรอช่วยมึง
ผมว่าโจรไม่กล้าปล้นหรอกพกปืนใหญ่ติดตัวตลอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เดิน
นี่
ตะห้า
เดินรับ
มึงต้องมี
สิบหก
บริจาคอะ
คนช่วยเออมึงต้องมีคนช่วยเดี๋ยวกูเป็นคนขับรถตามเอง
มึงว่าคนดูเขาจะมอบมอบอะไรให้
มึงก็เดินไปเลย
หนังไมครับพี่ไปเล่นด้วยหรอครับเห็นในตัวอย่างตัวอ้วนอ้วนสีชมพ
ก็ก็ลองดูสิ ลองดูสิ น่าจะได้เงินหลัก หลักห้าหกล้านอยู่นะน่าจะได้หลักห้าหกล้านอยู่เพื่อนถ้าเดินแบบจังหวัดแล้วไปเดินแค่สามจังหวัดก็ได้อะ
ู
อ่ะ
เดินแถวใต้อะ
อุ๊ย เออนอร์เวย์น่าไปว่ะตอนแรกผมมองที่นี่ไว้
สวัสดีครับคุณน้องตะ
นอร์เวย์เขียนยังไงครับ สวัสดีครับเขียนยังไงครับ อ๋อนี่
เชื่อไหมประเทศเนี้ยสว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีตอนกลางคืนเลยเรียกว่า
เขาเรียก
Midnight Sun ที่นี่คือนอร์เวย์เบลอยู่ที่โลโฟเทนนะ ก็คือจะไม่มีพระอาทิตย์ตกดินจะสว่างแบบนี้ทุกคนถ้าไม่เชื่อนะนี่จะให้ดูนาฬิกา
พี่มาลีขาหนูขอดูอีกรอบได้ไหมโดจากอังกฤษ
ที่เบลอยู่ตอนนั้นนะคะคือเวลาเที่ยงคืน สี่สิบ ทุกคนเที่ยงคืน
พี่มารีขาหนูขอดูอีกรอบได้ไหมคะโดจากอังกฤษโอ้โห อยู่ต่างประเทศเลยเหรอ
สี่สิบ จริงๆ ฟ้ายังสวยแล้วก็สว่างแบบนี้ใครอยากมาเที่ยวแบบสว่าง
ถ้า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ลองมาที่นอร์เวย์ช่วงพฤษภาถึง
นะคะ
พรุ่งนี้นนทบุรีน้ำท่วมขอ
กรกฎาคมนะ
เพราะอะไรถึงไม่มีกลางคืนในนอร์เวย์เฮ้ยมันไม่มีกลางคืนเลยเหรอ
กำลังใจหน่อย
คนดูมันไม่มีกลางคืนเลยเหรอประเทศเนี้ย คนดูครับ คนดูครับ คนดูครับมันไม่มีกลางคืนเลยเหรอครับ
นี่ขนาดเห็นขอบขอบยังสามแสนถ้าทั้งลำไม่ขึ้นล้านเลยอ่อ
คนดูครับ นี่ขนาดเห็นขอบขอบยังสามแสนถ้าทั้งลำไม่ขึ้นล้านเลยเหรอครับ เอ้าไหนคนคอมเมนต์บอกไม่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 มีกลางคืน
แต่ถ้าใครอยากไปดูแสงเหนือที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงปลายปีก็จะแบบมืดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอยากให้เบลไปประเทศอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตอนพี่โดนรุมยี่สิบต่อหนึ่งพี่ใช้ข้าวหลามที่อยู่ในกางเกงเป็นอาวุธใช่ไหมครับมันเลยกลัว
เชื่อไหมประเทศเนี้ยสว่างยี่สิบสี่
ไม่เกี่ยวอะข้าวหลามพ่อมึงอะ
ผมแนะนำให้หาประเทศที่ไม่มีปัญหาเรื่องสงครามและผู้อพยพไม่งั้นก็โดนปล้น
ประเทศที่ไม่มีปัญหาเรื่องสงคราม จะไปจริงๆอย่าไปกับเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ยินหรือเปล่า
ขอกำลังใจได้ไหมครับพี่ชายผมผมสอบทั้งวันเลยครับ
ไม่รู้ว่าเพื่อนผมได้ยินไหมเพื่อน
ได้ยินครับได้ยินครับ
ทำอะไร
หาเพลงอยู่
หาเพลงอะไรครับเพื่อน ตาพร้อม
save เพลงไว้
ตาพร้อมแล้วคิงพร้อมยัง
อ่ะมาเด็กงั้นมาเด็กอ่ะมามาปิดละ
มามาดิ
ไอตะโดน้อยไม่ตอบ
ตอบตอบทุกโด ตอบจนเสียงกูหายหมดแล้วกูจะต้องไปโรงพยาบาลไปตรวจสมองอ๋อไอ้ไอ้นี่คอ
ด่าข้าวโอ๊ตหน่อยครับจากมาคะ
ผมแม่งไม่มาเซ็ตคนไว้รอเลยเว้ย เปียกมารอ ตั้มมาแก้ว
ด่าคนชื่อพีทหน่อยค่ะพี่มาลีมันทิ้งหนูขอแ
ตะมาคอ
ด่าคนชื่อพีทหน่อยค่ะพี่มาลีมันทิ้งหนูโอ้ยเฮียก็หนูโดนมันเย็ดไงหนูง่ายไงหนูล่านด้วยแหละ
รงๆนะคะสุดหล่อ
จะไปด่าเขาอ่ะ หนูง่ายหรือเปล่าเนี่ยหนูไปให้มันน่ะมันก็ไม่แปลกหรอก หนูมาหาพี่มา พี่ขอแหละ
ไปเนเธอร์แลนด์ครับที่มีหมดทุกอย่าง
หรือพี่เอง
กะหรี่ยาเสพติดถูกกฎหมาย
ไปเนเธอร์แลนด์ครับพี่มีหมดทุกอย่างกะหรี่ยาเสพติดถูกกฎ
ยาอีมาจากเนเธอร์แลนด์นะเพื่อนไปปะ
สวัสดีครับคุณ
ได้หมด
เสพแบบเดินเสพอะ
น้องตาอา
เขาไม่โดนจับเหรอ
เดินแบบดีดเลยอะไม่โดน เนเธอร์แลนด์อะ
สวัสดีครับพี่ธนาสารสวัสดีครับพี่
รักพี่มาลีและพี่คิงผมอยู่
ศูนย์ศูนย์ยาเสพติดอะไปปะเพื่อน
ไป
ข้างเสมอ
มี
แต่
หมู
ทุกอย่าง
กูไม่ยุ่งนะกูจะไปกูจะไปทำคลิปวิจัยได้ปะเอาคลิปลงช่องได้
อ้วน
ได้
ปะ
ได้
กูขอกำลังใจให้คนนนทบุรีตอบแบบ
รักพี่มาลีและพี่คิงอยู่ข้างเสมอ กูขอกำลังใจให้คนนนทบุรีตอบ ครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ คนนนทบุรี หรือว่าเราเรามีอีกวิธีหนึ่งวะ แบบ
ที่ไหนอะ
ไหลไหลแล้วแบบเดินไปทั่วจังหวัดอะ ไปไหมเพื่อน
เดินเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปขับรถกูขับรถขับขับรถตามรอช่วยมึง
ผมว่าโจรไม่กล้าปล้นหรอกพกปืนใหญ่ติดตัวตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เดิน
นี่
ตะห้า
เดินรับ
มึงต้องมี
สิบหก
บริจาคอะ
คนช่วยเออมึงต้องมีคนช่วยเดี๋ยวกูเป็นคนขับรถตามเอง
มึงว่าคนดูเขาจะมอบมอบอะไรให้
มึงก็เดินไปเลย
หนังไมครับพี่ไปเล่นด้วยหรอครับเห็นในตัวอย่างตัวอ้วนอ้วนสีชมพ
ก็ก็ลองดูสิ ลองดูสิ น่าจะได้เงินหลัก หลักห้าหกล้านอยู่นะ
ู
น่าจะได้หลักห้าหกล้านอยู่เพื่อนถ้าเดินแบบจังหวัดแล้วไปเดินแค่สามจังหวัดก็ได้อะ
อ่ะ
เดินแถวใต้อะ
อุ๊ย
พี่ไตครับบอกไอ้เติ้ลเลิกติดหีหน่อยครับ
ภาคใต้อะลองเดินดูดิ สามจังหวัดชายแดนอะ น่าจะได้เงินหลักห้าหกล้านอะ
จริงเหรอ
เออ นึกแต่กูขี่รถตามนะ
แต่เลิกติดหี ชวนลุงไปด้วยดิลุงมีบ้านที่สวีเดนกับเยอรมัน
สวัสดีครับไอเฮียตา
เพื่อนผมมีมีญาติอยู่เยอรมันด้วย สวัสดีครับโอ้ครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ธนสารสวัสดีครับเฮีย เฮีย สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ มายังเพื่อนคนไหนบ้าง
ขนาดที่นั่นถูก
อะไรครับ
ไอ้ไอ้ล่ำอ่ะ
กฎหมายคนเนเธอร์แลนด์ยังไม่รั่วเท่าพี่เลยครับ
สองคนเลยเล่นสองคนเลย <coughs> อัปเดตอะ
สอง สองคนมาเล่นได้ไหมครับคนดู
เล่นได้มากูไปเล่นมาหมดแล้วมีหนึ่งสองสามคนเลย
พี่มาลีครับด่าไอภูมิหน่อยครับมันติดเหล้าครับ
สองคนมาก็สองมา ไอ้ภูมิแม่งลิ้นสองแฉกอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยตัวปัญหาลิ้นสองแฉกเลี้ยงไม่เชื่องคนชื่อภูมิมาเป็นอย่างนี้ทุกคน บอกให้ ลิ้นสองแฉก คนที่จะตั้งชื่อภูมิให้ลูกอ่ะ
ถ้าพี่มาลีจะบินแนะนำสายการบินแหม่มแอร์ไลน์หลับสบายตายทั้งลำครับ
พอชื่อภูมิปุ๊บ มันจะแบบชื่อติดตัวใช่ไหมแล้วมันจะเป็นลิ้นคนเป็นลิ้นสองแฉก วันนี้มีงานแก๊ง กับพี่หลุยพี่หลุยเป็นหัวแก๊งเอส
เมื่อไหร่มึงจะ
เอ็มดีเนาะ
run FiveM คนดูเขารอมึง run แก๊งเต็มระบบ
อ่ะ คนดูรอผมจริงไหมอ่ะ donate เขามาถามหลายรอบแล้วเมื่อไหร่มึงจะ run FiveM คนดูรอผมจริงไหมกูถามคนดูต่อหน้าทุกคนเนี่ย
พี่ครับขอบคุณที่ช่วยผมทำวิจัยนะครับผมทำวิจัยเกี่ยวกับการนอนของหมูอยู่
แต่ถามว่าเล่นได้เล่นได้ไหมเล่นได้ผมก็จะเล่น
สวัสดีครับบักตาเอ้ย
เพราะผมรักน้องๆยังทิ้งน้องไม่ได้ เออ สวัสดีครับพี่ธนสารสวัสดีครับพี่ ผมก็เล่นหลายๆเกมมาเลยมันมันมาขนาดนี้แล้วมันก็อยากเล่นหลายๆเกม
เงินหลักสิบเดี๋ยวนี้ไม่ตอบคอ
ผมก็อ่านหมดทุกครับสามสิบผมก็อ่านแต่สามสิบมันก็ ก็ดีครับ
ต้าเนียนเปลี่ยนเรื่องได้อยู่เนียนเนียนไปคนดูเขากำลังลืม
<laughs> แล้วมึงจะกลับมาพูดเพื่ออะไรฮะไออรุณกูสามไม่พูดถึงไข่แลบนะมันมันไม่ใช่ไข่มันเป็นซอก โอ้
พี่มาลีใส่เกียร์อีกไหมครับวันนี้
ไม่ใส่ครับ มันสะเทือนวงการเกมไหมเนี่ย ที่กูนอนไข่แลบเนี่ยมันสะเทือนไหมคนดู กูทำไปทำอัปปีใส่เขาไหมเนี่ย โอ้
มึงไม่พอใจก็เอาไข่ขี้หน้าคนดูกูนี่ขนลุกเลย
โหสะเทือนทั้งโลก
เอิ่มอะไรวะ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่เกียร์กระปุกเหี้ยอะไรของมันไม่รู้อะ
ใส่เกียร์กระปุกคือเฮียอะไรก่อน
ไม่รู้อะ
พูดมาได้ไง ไปประเทศไหนเพื่อน
เขาบอกว่าให้กูไปประเทศอันนี้เนี่ยที่กูเปิดอยู่เนี่ยสสวีเดน เนี่ย
ชั่วโมงไม่มีตอนกลางคืนเลยเรียกว่า
ไม่มีกลางคืนเลย
เนี่ยมันมีประเทศไม่มีกลางคืนด้วยเหรอ
นอร์เวย์นอร์เวย์นอร์เวย์
Midnight Sun ที่นี่คือนอร์เวย์
กูในนี้กูพูดไปก่อนนะกูก็ถามอยากรู้เหมือนกัน
อ่ะมึงลองถามดูดิคุณดูบอกไม่มีกลางคืนและไม่มีผีด้วยแล้วผีจะอยู่ยังไงเนี่ยเขาถามเนี่ย แต่ว่ามันต้องครบล้านจริงๆนะผมถึงจะไปนะต้องผมต้องพูดอย่างนี้นะ มันต้องครบจริงๆนะ
เล่นสี่คนดีกว่าเฮียสองคนมันง่ายไปต้องเอาหมูตั้มหมูเปียกมาถ่วงด้วย
เล่นสี่คนนี้กว่าเฮียสองคนมันง่ายไปต้องเอาหมูตั้มหมูเปียกมาถ่วงด้วยเขาบอก
ไม่เอากูเบื่อ FiveM คนดูเห็นด้วยหนึ่ง
ลองสองคนก่อนก็ได้ให้ผ่านก่อนเถอะสองคนอะ
กูต้องแบกมึงอีกแล้ว โอ้กูต้องแบกมึงอีกใช่ไหมนี่
เออ
ไอตั้งมึงจะไปประเทศอะไรก็ได้แต่อย่าไปโชว์ชะบ้าแก้วนะเดี๋ยวโดนฝรั่งลุมทืบ
ครับเฮีย ครับพี่คิง stream หน่อยได้ไหมครับอยากเห็นพี่คิงทำร้อยชั่วโมงเหมือนกันครับ
พี่ครับเพื่อนผมชื่อเต้เป็นลิงแสมควรจะเอาไปปล่อยที่ลพบุรีหรือเขาเขียว
ปาก ไอ้เพื่อนปากปากตอแหลจังอะ
นี่มีคนเม้น
ดีครับ
ชื่อธนวัฒน์ ธนวัฒน์สารมานิต
ไอ้ไข่ว่างามแล้วเกียร์กระปุกงามกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์เล่นเสียว
พ่อมึงอะลุยกิติทัศน์อี เล่สตรีมเมอร์เล่นเสี่ยวแม่มึงเสียงกูเปลี่ยนเลยนะอีเหี้ย
แค่วันนี้วันเดียวกูโดเท่าตินที่หำมืองระบบ
<coughs> สตรีมเมอร์เล่นเสี่ยวพ่อมึงอะ แค่วันนี้วันเดียวกูโดนเข้า โอ้โห
มาสตรีมเกม Minecraft หรือมาโชว์คราบไข่ดำ
สวยว่ะนอร์เวย์เฮีย
ไอสัตว์กว่าจะได้เงินต้องแบกปูนกลางแดดเพื่อมาโดให้มึงนั่งแอร์
ผมขาพี่ซีพี สวยมาก
เอาโดเนททั้งหมดลงแดงสองตาครบล้านละตา
อุ้ย ทำงานเกษตรนอร์เวย์สามเดือนได้เกือบสองแสน เอา donate ทั้งหมดลง
ลุงแม็กแกเคยอยู่เยอรมันกับสวีเดนกล้นอเวลองถามที่เที่ยวเขาสิ
เยอะไหมวะสาม
ดูดีดีนะ
เพื่อนได้เงินอย่างเยอะเลยสามเดือนได้สองแสนเกือบสองแสน อิตาลีเหรอครับ
ใส่กางเกงในบ้างน้องชายเดี๋ยวไข่ยาน
อยู่ประเทศไทยดีกว่า ประเทศไทยมีแต่คนน่ารักมีแต่คนหล่อคนสวยแล้วก็ อยากสี่ใครก็ขอเอ้ยขอบคุณครับเฮียอภิรักษ์ขอบคุณครับ
ผมอยู่นอร์เวย์จะไม่มีกลางคือแค่ช่วงเดือน ห้าถึงเจ็ด ครับเมืองออสโลน่าเที่ยวมากครับ
ผมอยู่นอร์เวย์จะไม่มีกลางคืนแค่ช่วงเดือนห้าถึงเจ็ดครับเมืองอุ้ยมีต่างประเทศมาดูอีกขอบคุณครับ
วันก่อนเห็นหัวเกียร์กระตุกเองน่ากลัวมากครับที่ภาพติดตา
อันนี้เฮียอยู่ต่างประเทศเหรอครับ
อันนี้เฮียว่านป่ะเนี่ย
เลย
วะไม่ใช่อ่ะแต่กตีในเฮียนั่นอ่ะวันก่อนเห็นหัวเกียร์กระตุกเองน่ากลัวมากครับภาพติดตาเลยมันอ่ะ
ผมว่าพี่เล่น Minecraft แล้วนิสัยดีขึ้นเยอะเห็นกดหนึ่ง
มึงเห็นที่กูพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมมึงเห็นยังเพื่อน
ตอนไหน
ที่กูพิมพ์ไปล่าสุดนะที่กูบอกมึงอ่ะเราอีกแล้ว
อะไรวะที่ตอบเมื่อวานอะนะ
เออ
แล้วที่ว่าจะบวชจริงไหมโยมพูดเล่นๆมันบาปนะ
โอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ฟังอยู่ไม่ได้มีอะไร
แล้วที่จะบวชจริงไหมโยมพูดเล่นมัน โอ้ไม่เดี๋ยวดูกันครับ
เที่ยงพรุ่งนี้กูรอหำมึงออกนะห้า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 
เพื่อน
ครับ
เราเดินเราเดินทางมาเจ็ดสิบชั่วโมงแล้ว
พี่ครับบอกรักเต้เพชรบุรีหน่อยครับจากกลุ่มคนรักลิงตะลิงเต้
มันมันจะจบวันไหนวะเพื่อน มันจะจบวันไหนวะเพื่อน
จบพรุ่งนี้ตีหนึ่ง
ใช่เหรอจบพรุ่งนี้ตีหนึ่งเหรอ
พี่ด่าอีอลินให้หน่อยครับมันชอบด่าผมตอนดูพี่
ใช่แล้ว ก็ลากเลยเนี่ยถึงตีหนึ่งพรุ่งนี้แล้วก็นอนเลย วันนี้นอนเต็มที่แล้วเนี่ย
Yes
พี่ตาครับเมื่อเช้าดี้ดูพี่นอนเหมือนดูสารคดีหมีแพนด้าในทีวีเมื่อก่อนเลย
ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้ว จะได้เรียกยอดโดให้สักสองแสนก่อน อยู่ยาวๆเลย
มีตาคะคือหนูอยากโดนพี่ตากับพี่คิงรุมสวิงเหมือนแซนด์วิชแฮมชีสแตกในได้เต็มที่เลยนะคะหน
ตาคะคือหนูอยากโดนพี่ตากับพี่คิงรุมสวิงเหมือนแซนด์วิชแฮมชีสแตกในได้เต็มที่เลยนะคะ
เขาบอกกันน้องชายห้าสิบหกจริงไหม
อุ้ยเพื่อน
ครับเพื่อน
น้องมิมี่มาดูด้วย
บอกเขาดิ
เขาบอกกันน้องชายห้องจริงไหม
ผมอยู่ขั้วโลกเหนือครับร้อนมากที่นี่
ห้าเก้าครับฝั่งมุพาเบน ผมอยู่ขั้วโลกเหนือครับร้อนมากที่นี่โอเคครับ แต่เขามีแฟนหล่อนะ เขาจะเอาเราไหมเพื่อน
ไม่รู้อะ
ผมผมมีมีสาวแบบสวยๆแบบทรงซ้อมไหมครับทรงซ้อมแบบดูอยู่มีไหมครับ ผมอยากแบบ ไปเที่ยวกรุงกรุงเทพแล้วอยากมีทรงซ้ออะ ไปกับเพื่อน <coughs> มันมีจริงเหรอครับอันเนี้ย ผมอยากไปเห็นนะและอยากถ่ายคลิปลงด้วย
ดีใจหาอะไรตอนมึงนอนพวกกูไม่นับในร้อยชั่วโมงนะใครเห็นด้วยกดหนึ่ง
แสงเหนือหายอด อะไรเขานับหมดครับ ไอ ซี พี เป็นอะไรนี่
ผมก็อยู่อังกฤษนะขอคำแนะนำได้เดี๋ยวแนะนำครับเบียร์เด็ดๆให้
ผมก็อยู่อังกฤษนะขอคำแนะนำได้ไหมได้เดี๋ยวเอ้ยขอคำแนะนำได้เดี๋ยวแนะนำครับเบียร์เด็ดๆให้โอ้โห
หนึ่งร้อยชั่วโมงหนึ่งพันเรื่องราวบนเตียงงูดินเจ้าที่ผงกะหัวบนกำแพงตะขาบเดินเล่น
หนึ่งร้อยชั่วโมงหนึ่งพันเรื่องราวบนเตียงงูเดินเจ้าที่พะงงหัวบนกำแพงตะขาบเดินเล่นอะไรครับ
แนะนำให้ไปนอร์เวย์นะบ้านเกิดฮาแลนด์เผื่อเจอ
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไปเจอฮาแลนด์หรอกครับถ้าไปฮาแลนด์ไปเกาะอังกฤษเนี่ย ต้องถามเพื่อนว่าเพื่อนอยากไปไหน
เข้ามาแล้วนะเพื่อน
ได้ได้ได้ ขออีก เจ็ดนาที
ลองเล่นอยู่
ฮาแลนด์เขาอยู่เดนมาร์ก เดนมาร์กฝากเสมอหรือเปล่า
ผมอยู่นอร์เวย์มาจะสองปีละเจอแสงเหนือแค่สองรอบเองโอกาสเจอน้อยมาก
ผมอยู่นอร์เวย์มาจะสองปีแล้วเจอแสงเหนือแค่สองรอบเองโอกาสหาเจอน้อยมากไม่ไม่ยากนะครับ
มีครับว่างๆมากรุงเทพครับสาวทรงแหมเต็มเลยครับ
เนี่ยเปิดดูก็เจอแล้ว หยอกหยอกครับ มีครับว่างๆมากรุงเทพครับสาวทรงแหมทรงแหม่มหรือทรงแหมอะไรเนี่ยน้องเป็นไรเนี่ยน้อง เออไม่ แสงเหนือไปฟินแลนด์ดีกว่าครับ ไปหาไอ้ว่านให้มันลงสีให้เสร็จครับ โนไปเรื่อยน้อง
ดีดีดีดูได้ดีดีดีดู
ห้าสิบหก แต่สกปรกน้ำไม่อาบขี้เปียกลื่นอย่างนี้ก็ไม่เอา
ห้าหกแต่สกปรกน้ำไม่อาบขี้เปียกลืมอย่างนี้ก็ไม่เอา
อยากเห็นพี่คิง stream หนึ่งร้อยชั่วโมงอยากรู้คิงกับตาห่อหมกใครจะใหญ่กว่ากัน
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนอ่านโนเน่เพื่อน เพื่อนดู
อะไร
ดูดิ อยากเห็นพี่คิง stream ร้อยชั่วโมงบวกหนึ่ง
มึงไปไหนไม่ได้หรอกตะมึง
อะไรนะ
กูไม่ stream แล้วครับ
ติดน้ำท่อมดมเคงอมแงมนอนตายซากอยู่บ้านดีแล้ว
กูไม่ stream หรอกบวกกูก็ไม่ stream หรอก
เอาไม่รักคนดูเหรอครับเพื่อน
ก็ไม่ไม่ได้ stream แล้ว
เรื่อหยองเบียร์ให้คุณว่านแนะนำนะครับ
ก็ stream อยู่สมัยก่อนก็จะ stream ให้ดูอยู่หรอก
โอ้ไปเรื่อยมันไม่ทำหรอกเพื่อนผมอะ เรื่องเบียร์ให้คุณว่าแนะนำนะครับ เรื่องคุณว่านเอาไปกระตีนนะ
โดนฟ้องนะไอสัตว์
ว่านไหนกูว่าหมายถึงว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้นะ
พูดพูดอย่างนี้โดนฟ้องนะ แต่เขาฟ้องมึงนะมึงซวยนะกูบอกก่อน
ไปฟ้องว่ะฟ้องพ่อฟ้องแม่ไปโลด
โดนนะ เขารุ่นใหญ่ด้วย
ใช่เหรอ มึงกลัวเลยใช่ไหมรุ่นใหญ่
ใช่
ฝากบอกไอ้วีรัตหน่อยพี่ว่าเลิกพนันได้แล้วสักวันจะหมดตัวผมเป็นห่วงมัน
ฝากบอกไอ้วีรัตหน่อยครับว่าพี่เลิกพนันได้แล้วสักวันจะหมดตัวผมเป็นห่วงมัน
ไปญี่ปุ่นกับหนูดีไหมคะ
เพื่อน
ครับ
ใส่ชุดกิโมโนแล้วโชว์กายกรรมหำเสียบจิ๋มหนูอยู่ปากป่องฟูจิฟินฟิน
มันให้กูไปบอกว่าฝากบอกให้เขาเลิกเล่นพนัน ญี่ปุ่นกับหนูได้ไหมคะ ใส่ชุดกิโมโนแล้วโชว์กายกรรมหำเสียบจิ๋มหนูอะไรฟินฟินอะไรนะ
อยากให้พี่คิงพี่ตะไปตาลีบันครับ
โอ้หนูหนูคันเนี่ยหนูเอาเฟซมาได้ไหมอะถ้าหนูคันขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ส่ง
ด่าไอพีทหน่อยครับมันขโมยเงินแม่ไปแต่งรถหมดเลย
คาราไมล์แล้วก็ หำเทียมไป เอาดีแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ไปลงที่พวกพนันถูกไหมไปแต่งรถมันก็ยังดีไง คนที่ทำอาชีพรถซิ่งเขาก็รายได้ด้วยน้องก็ได้รถแรงด้วย
ไปปาเลสไตน์ดีกว่าครับเห็นเขาบอกกลางวันเหมือนกลางคืน
ไปปาเลสไตน์ดีกว่าครับเห็นเขาบอกกลางวันเหมือนกลางคืน
แสงเหนือไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอวันนี้ขอแสงโสมก่อนละกัน
โอ้สวัสดีครับพี่ยงยุทธสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหไปไหนมาเนี่ย
พอเป็นน้องชายได้ไหม
ดูก่อน อ๋อเป็นได้ครับน้องชายที่ได้ได้ครับ เนี่ยน้องชายที่ผมรักจะอยู่ขวามือชื่อสีแดงๆวิติพันธ์หนึ่งคนแล้ว
ถ้าไปนอร์เวย์ไปทำคลิปหนึ่งร้อยชั่วโมงกับฮาแลนด์
อันเนี้ยเป็นน้องชายที่ผมรักมาก อ่าณัฐนนท์ อันนี้ก็รักมาก อัครพล
พี่ตาครับสามชั่วโมงสุดท้ายขอโดเนทสิบบาทได้ไหมครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับ
อันนี้ก็รัก รักจริงๆ พี่ตาครับสามชั่วโมงสุดท้ายขอโดเนทสิบบาทได้ไหมครับ คนดูคิดว่าไงอะ
คิง stream หนึ่งร้อยชั่วโมงบ้างดิเมื่อก่อนเห็นแทบกราบคนดูทุกวันนี้วัวลืมตีน
และอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายคือโอชิ โอ้โหยเพื่อน เพื่อน
อะไร
ไปทำไมนอร์เวย์เสียเวลาไปปอยเปรต
ว่าไง
มาเอาไม่เป็นไร
ดีกว่าต่อทุน
ไปทำไมนอร์เวย์เสียเวลาไปปอเปตดีกว่า โอ้น้องสิบบาทพี่ไม่ได้พันเลยนะ มันลั่นจริงนะนี่
ไอคิงมึงจะ stream ไม่ stream กูอยากดูมึงเมื่องั้นมึงโดนคิงโซเยอร์
เยอะเกือบตายสัตว์
วี สองนะไอสัตว์
โอ้กูตก
ไอคิงจะ stream ไม่ stream กูอยากดูมึงเหมือนมึงงั้นมึงโดนคิงโซเยอร์วีสองไหมไอสันบอกเงี้ย
ฝากบอกอิทธิเดชหน่อยครับเลิกเอาเงิน donate ไปลงออลอินพอเสียมานั่งโง่หน้าคอม
โอ้โห
ตะเกียปุกกับเงาะป่าเน่าของเขาเงินนี้ไม่ถึงพระถึง พี อาร์ ชัวเกียรกระปุกเตรียมเสียบ
โอ้โหเอางี้ถ้ายอดมันครบสี่แสนผมตั้งเป็นสิบบาท
ดีครับพี่ชายใหญ่
ได้ไหม มันครบสี่แสน ตั้งสิบบาท อ่าสักวันหนึ่ง แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม แต่มัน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 ฟังไม่รู้เรื่องนะ
พี่ตาไอ้ต้นสวนฝรั่งติดบาทำไงดีครับ
มันฟังไม่รู้เรื่องจริงนะสิบบาทมันเหมือนเหมือนเหมือนตลาดสดอะ ฟิง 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 ฟิงฟิงฟิงอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่ตาจะไปหาสาวถ้ำให้อาหารแมวให้อาหารวัวผัวพันมาจอง
รู้ไหมครับว่าบนโลกเราเนี่ยมีบางพื้นที่ของโลกครับที่สว่างตลอด
จริงสิบบาทมันฟังไม่รู้เรื่องจริงครับ
นอร์เวย์หรือราชอาณาจักรนอร์เวย์เป็นประเทศในกลุ่มนอร์ดิกที่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคสแกนดิเน
ดูดพอดหน้าสตรีมระวังเด็กๆน้องๆหนูๆจะทำตามนะครับ
ก็น้องไม่ต้องไปทำสิครับมันไม่ด
เวีย เป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูเขามากที่สุดในยุโรป
ี เดี๋ยวพี่เอง
และมีฟยอร์ดที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลก คลิปนี้อับดุลไทกรุ๊ปจะพาทุกท่านไปทำความรู้จัก
ยิ้มหน่อยครับ
ห้า เรื่องน่าทึ่งที่คุณยังไม่เคยรู้กับนอร์เวย์กันครับ
รู้จักคำว่า work life balance กันใช่ไหมครับ
อันนี้สิบบาทนะถ้าบาทเดียวแม่งดูเพลินเลยอะ ทั้งไลฟ์อะ
ใครว่าพี่มาลีอาร์
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สองพันสี่อ่ะ
โอวีไหวหนึ่งถึงหนึ่งกับพี่คิงเห็นด้วยหนึ่ง
ใครว่าพี่คิงเอาวีหนึ่งหนึ่งกับพี่มาเอ้ยใครว่าพี่มารีเอาวีหนึ่งหนึ่งกับพี่คิงไหวเห็นด้วยบวกหนึ่ง ไม่เอาวีมันไม่เล่นในคอมไม่ได้แล้วใช่ไหมเพื่อน
ไม่รู้ว่ามันมันมันไม่ให้เล่นแล้วอะ
มีอยู่ที่
ไม่อยากเล่นเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาโชว์
หนึ่งบนโลกเราครับที่ได้
อยากถ้ากูเคย
ขีปนาวุธออก
อันดับที่
แบบไม่งั้นกูจะลง
ไลฟ์แลอ้อครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขีปนาวุธโคราช
Until your court date, this is gonna be your state, A K A the J. Hey man, I didn't do it, bro. I
หลังบ้านบอกว่าน้องถอนเงินไปหมดแล้ว เมื่อวานไอออินแมนยูหรือเปล่า น้องชาย
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มค่ะ
ต้าเนียนเปลี่ยนเรื่องได้อยู่เนียนเนียนไปคนดูกำลังลืม
ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ
น่ะไออารุณมึงเป็นอะไรนี่ น่ะคนเนี้ยเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรกับกับไอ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 กระปุกแลบอะไรของผมเป็นอะไรเนี่ย
หรืออียิปต์ดีคะแอบอยู่หลังพีระมิดหนูจะให้พี่มิดด้ามให้แตกในแล้วเอานมถูหลังอูฐเสียว
เป็นอะไรนี่ หรืออีเหยียบดีคะแอบอยู่หลังพี่พีระมิดหนูจะให้พี่มิดด้ามให้แตกในแล้วเอา
ว่านบอกคิดถึงจัง
นมถูหลังอูดเสียวอะไรหนูเป็นอะไรเนี่ย หนูคันหีนะครับ หนูคันเนี่ย พี่ก็บอกแล้วถ้าหนูคันหีมากหนูก็ไปเอาสากอะกับกระเทียม
อยากให้พี่ตาพูดภาษาอังกฤษที่นอร์เวย์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
แล้วก็พริกมาตำเนี่ยแล้วมันจะเป็นแบบผสมผสานกับพริกกระเทียมมาแล้วหนูก็ลองแย่เข้าไปเนี่ย ดูพี่ก็แย่ รับรองหายคัน หนูจะแสบหนูจะเสียวแบบ ละมุนแน่นอน เด้อถ้าหนูคันมากๆอ่ะ ถ้าก็เป็นอะไรให้กูไปเสียบติด ให้กูไปเย็ดแบบติดไม่แตกไงแตกนอกหลังอูดหลังพีระมิดอะไรของแม่งก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ย
นี่คือหนึ่งในคุกที่น่าอยู่ที่สุด
นอร์เวย์เนี่ย
มีอยู่หนึ่งเมือง
มันไม่มีใครออินแมนยูหรอกไม่งั้นก็นั่งโดนจับหมดตัวแบบในข่าว
เออ จริงจริง อันนี้ดีกว่า
งั้นอยากคุยเรื่องคันคันไปเนียนเปลี่ยนเรื่องได้อยู่เนียนเนียนไปคนดูกำลังลืม พี่ตาจะโชว์บ่องข้าวหลามโคราชให้สาวนอร์เวย์อึ้งไหมครับ
พี่ตาจะโชว์น้องบ่าวหลามโคราชให้สาวนอร์เวย์อึ้งไหมครับโอ้ไม่รู้ครับมาเพื่อนเข้าเกมมัน
กูเล่นอยู่เนี่ย
ตาคิงไปไหน
เปอร์เซ็นต์ละ เข้ามาเดี๋ยวกูออก